5. กกุธวรรค หมวดว่าด้วยกกุธเทพบุตร 1. ปฐมสัมปทาสูตร ว่าด้วยสัมปทาสูตรที่หนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย สัมปทาความถึงพร้อมห้าประการนี้ สัมปทาห้าประการอะไรบ้างคือ 1. ศรัทธาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศรัทธา 2. ศีลสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศีล 3. สุตตสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยสุตตะ 4. จาคะสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยจาคะ 5. ปัญญาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยปัญญา ภิกษุทั้งหลาย สัมปทาห้าประการนี้แล ปฐมสัมปทาสูตรที่หนึ่งจบ 2. ทุติยสัมปทาสูตร ว่าด้วยสัมปทาสูตรที่สอง ภิกษุทั้งหลาย สัมปทาห้าประการนี้ สัมปทาห้าประการอะไรบ้างคือ 1. ศีลสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศีล 2. สมาธิสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยสมาธิ 3. ปัญญาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยปัญญา 4. วิมุตติสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยวิมุตติ 5. วิมุตติญาณทัศนะสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะ ภิกษุทั้งหลาย สัมปทาห้าประการนี้แล ทุติยสัมปทาสูตรที่สองจบ 3. พยากรณสูตร ว่าด้วยการพยากรณ์อรหัตผล ภิกษุทั้งหลาย การพยากรณ์อรหัตผลห้าประการนี้ การพยากรณ์อรหัตผลห้าประการอะไรบ้าง คือ 1. พยากรณ์อรหัตผลเพราะโง่เขลา เพราะหลงงมงาย 2. มีความปรารถนาชั่ว ถูกความปรารถนาครอบงำ จึงพยากรณ์อรหัตผล 3. พยากรณ์อรหัตผลเพราะความบ้า เพราะจิตฟุ้งซ่าน 4. พยากรณ์อรหัตผลเพราะสำคัญว่าได้บรรลุ 5. พยากรณ์อรหัตผลโดยถูกต้อง ภิกษุทั้งหลาย การพยากรณ์อรหัตผลห้าประการนี้แล พยากรณสูตรที่สามจบ 4. ภาสุวิหารสูตร ว่าด้วยภาสุวิหารธรรม ภิกษุทั้งหลาย ผาสุวิหารธรรมห้าประการนี้ ผาสุวิหารธรรมห้าประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. สงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌาน ละถึง อยู่ 2. เพราะวิตกวิจารสงบระงับไป บรรลุทุติยฌานอยู่ 3. เพราะปีติจางคลายไป มีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย บรรลุตติยฌานอยู่ 4. เพราะละสุขและทุกข์ได้ เพราะโสมนัสและโทมนัสดับไปก่อนแล้ว บรรลุจตุตถฌานอยู่ 5. ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย ผาสุวิหารธรรมห้าประการนี้แล ผาสุวิหารสูตรที่ 4จบ 5. อกุปปสูตร ว่าด้วยอกุปปธรรม ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมห้าประการ ไม่นานนักก็จะบรรลุอกุปปธรรม ธรรมห้าประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เป็นผู้บรรลุอัตถปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในอัต 2. เป็นผู้บรรลุธรรมปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในธรรม 3. เป็นผู้บรรลุนิรุตติปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในนิรุตติ 4. เป็นผู้บรรลุปฏิภาณปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในปฏิภาณ 5. พิจารณาจิตตามที่หลุดพ้นแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล ไม่นานนักก็จะบรรลุอกุปธรรม อกุปสูตรที่ 5จบ 6. สุตตธรสูตร ว่าด้วยภิกษุผู้ทรงสุตตะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมห้าประการ เสพอานาปานสติกรรมฐานอยู่ ไม่นานนัก ย่อมบรรลุอกุปธรรม ธรรมห้าประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เป็นผู้มีธุระน้อย มีกิจน้อย เลี้ยงง่าย สันโดษในบริขารแห่งชีวิต 2. เป็นผู้มีอาหารน้อย มันประกอบความไม่เห็นแก่ปากแก่ท้อง 3. เป็นผู้มีการหลับน้อยมันประกอบความเพียรเครื่องตื่นอยู่ 4. เป็นพหูสูตรทรงสุตะสั่งสมสุตะเป็นผู้ได้ฟังมากซึ่งธรรมทั้งหลายที่มีความงามในเบื้องต้นมีความงามในท่ามกลางมีความงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน แล้วทรงจำไว้ได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดดีด้วยทิฏฐิ 5. พิจารณาจิตตามที่หลุดพ้นแล้ว ภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แลเสพอานาปานสติกรรมฐานอยู่ไม่นานนักย่อมบรรลุอกุปธรรม สุตตธรสูตรที่6จบ 7. คถาสูตร ว่าด้วยคถาเครื่องขัดเกลากิเลส ภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบด้วยธรรมห้าประการเจริญอานาปานสติกรรมฐานอยู่ ไม่นานนักย่อมบรรลุอกุปธรรม ธรรมห้าประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เป็นผู้มีธุระน้อยมีกิจน้อยเลี้ยงง่ายสันโดษในบริขารแห่งชีวิต 2. เป็นผู้มีอาหารน้อยมันประกอบความไม่เห็นแก่ปากแก่ท้อง 3. เป็นผู้มีการหลับน้อยมันประกอบความเพียรเครื่องตื่นอยู่ 4. เป็นผู้ได้คาถาเป็นเครื่องขัดเกลาอย่างยิ่งเป็นสัปปายะแห่งความเป็นไปของจิต คืออปิชกถาสันตุติกถาปวิเวกกถา อสังสัคคกถา วิริยารัมภกถาศีลกถาสมาธิกถาปัญญากถาวิมุตติกถา วิมุตติญาณทัศนกถาตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบาก 5. พิจารณาจิตตามที่หลุดพ้นแล้ว ภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แลเจริญอานาปานสติกรรมฐานอยู่ ไม่นานนักย่อมบรรลุอกุปธรรม คถาสูตรที่7จบ 8. อารัญญกสูตร ว่าด้วยภิกษุผู้อยู่ป่าเป็นวัด ภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบด้วยธรรมห้าประการทำอานาปานสติกรรมฐานให้มากอยู่ ไม่นานนักย่อมบรรลุอกุปธรรม ธรรมห้าประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เป็นผู้มีธุระน้อยมีกิจน้อยเลี้ยงง่ายสันโดษในบริขารแห่งชีวิต 2. เป็นผู้มีอาหารน้อยมันประกอบความไม่เห็นแก่ปากแก่ท้อง 3. เป็นผู้มีการหลับน้อยมันประกอบความเพียรเครื่องตื่นอยู่ 4. ถือการอยู่ป่าเป็นวัตร อยู่ในเสนาสนะอันเงียบสงัด 5. พิจารณาจิตตามที่หลุดพ้นแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล ทำอานาปานสติกรรมฐานให้มากอยู่ ไม่นานนัก ย่อมบรรลุอกุปธรรม อารัญญกสูตรที่8จบ 9. สีหสูตร ว่าด้วยพญาราชสีห์ ภิกษุทั้งหลาย ในเวลาเย็นพญาราชสีห์ออกจากที่อาศัยแล้วบิดกายชำเลืองดูรอบๆทั้งสี่ทิศ บรรเลอสีหนาท3 ครั้ง แล้วก็หลีกไปหากิน พญาราชสีห์นั้นถ้าแม้จะจับช้างก็จับได้แม่นยำไม่พลาด แม้จะจับกระบือก็จับได้แม่นยำไม่พลาด แม้จะจับโคก็จับได้แม่นยำไม่พลาด แม้จะจับเสือเหลืองก็จับได้แม่นยำไม่พลาด แม้จะจับพวกสัตว์เล็กๆโดยที่สุดแม้กระต่ายและแมวก็จับได้แม่นยำไม่พลาดทีเดียว ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะพญาราชสีห์นั้นคิดว่าช่องทางหากินของเราอย่าเสียไป ภิกษุทั้งหลายคำว่าสีหะนี้เป็นชื่อของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า อาการที่ตถาคตแสดงธรรมแก่บริษัทเป็นสีหนาทของตถาคตแท้ คือตถาคต 1. แม้จะแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายก็แสดงโดยเคารพไม่แสดงโดยไม่เคารพ 2. แม้จะแสดงธรรมแก่ภิกษุณีทั้งหลายก็แสดงโดยเคารพไม่แสดงโดยไม่เคารพ 3. แม้จะแสดงธรรมแก่อุบาสกทั้งหลายก็แสดงโดยเคารพไม่แสดงโดยไม่เคารพ 4. แม้จะแสดงธรรมแก่อุบาสิกาทั้งหลายก็แสดงโดยเคารพไม่แสดงโดยไม่เคารพ 5. แม้จะแสดงธรรมแก่ปุถุชนทั้งหลายก็แสดงโดยเคารพไม่แสดงโดยไม่เคารพ โดยที่สุดแม้จะแสดงแก่คนขอทานและพรานนกก็แสดงโดยเคารพไม่แสดงโดยไม่เคารพ ข้อนั้นเพราะเหตุไร ภิกษุทั้งหลายเพราะตถาคตเป็นผู้หนักในธรรมเคารพธรรม สีหสูตรที่9จบ 10. กกุธเถรสูตร ว่าด้วยกกุธเทพบุตรกับพระมหาโมคคัลลานะ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณโคสิตารามเขครุงโกสัมพี สมัยนั้นแลบุตรเจ้าโกริยะนามว่ากกุทะเป็นอุปถาของท่านพระมหาโมคคัลลานะ สิ้นชีพิตักษัยได้ไม่นานเข้าถึงชั้นกายมโนมัยชั้นใดชั้นหนึ่ง เป็นผู้ได้อัตภาพใหญ่เหมือนคามเขตในแคว้นมคธ 2-3 หมู่ เพราะการได้อัตภาพนั้นเขาจึงไม่ทำตนให้เดือดร้อนไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ครั้งนั้นกกุธเทพบุตรได้เข้าไปหาท่านพระมหาโมคคัลลานะถึงที่อยู่ ไหว้แล้วยืนอยู่ณที่สมควร ครั้นแล้วได้กล่าวอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญพระเทวทัตเกิดความปรารถนาอย่างนี้ว่า เราจะปกครองภิกษุสงฆ์ และพระเทวทัตได้เสื่อมจากฤทธินั้นพร้อมกับจิตตุบาทกกุธเทพบุตรครั้นกล่าวดังนี้แล้ว ได้ไหว้ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ทำประทักษิณแล้วหายไปณที่นั้นนั่นเอง ลำดับนั้นท่านพระมหาโมคคัลลานะได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบุตรของเจ้าโกริยะนามว่ากกุทะเป็นอุปถากของข้าพระองค์ สิ้นชีพิตักษัยได้ไม่นานเข้าถึงชั้นกายมโนมัยชั้นใดชั้นหนึ่ง เป็นผู้ได้อัตภาพใหญ่เหมือนคามเขตในแคว้นมคธ 2-3 หมู่ เพราะการได้อัตภาพนั้นเขาจึงไม่ทำตนให้เดือดร้อนไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ต่อมากกุธเทพบุตรได้เข้าไปหาข้าพระองค์ถึงที่อยู่ ไหว้แล้วยืนอยู่ณที่สมควร ได้กล่าวกับข้าพระองค์ดังนี้ว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญพระเทวทัตเกิดความปรารถนาอย่างนี้ว่า เราจะปกครองภิกษุสงฆ์ และพระเทวทัตได้เสื่อมจากฤทธินั้นพร้อมกับจิตตุบาทกกุธเทพบุตรครั้นกล่าวดังนี้แล้วได้ไหว้ข้าพระองค์ทำประทักษิณแล้วหายไปณที่นั้นนั่นเอง พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า โมคคลานะ เธอกำหนดรู้กกุธเทพบุตรด้วยใจดีแล้วหรือว่า กกุธเทพบุตรกล่าวสิ่งหนึ่งสิ่งใด สิ่งนั้นทั้งหมดย่อมเป็นอย่างนั้นทีเดียวไม่เป็นอย่างอื่น ท่านพระมหาโมคคลานะกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์กำหนดรู้กกุธเทพบุตรด้วยใจดีแล้วว่า กกุธเทพบุตรกล่าวสิ่งหนึ่งสิ่งใด สิ่งนั้นทั้งหมดย่อมเป็นอย่างนั้นทีเดียวไม่เป็นอย่างอื่น พระผู้มีพระภาคตรัสว่า โมคคลานะ เธอจงรักษาวาจานั้น โมคคลานะเธอจงรักษาวาจานั้น บัดนี้โมฆบุรุษนั้นจักทำตนให้ปรากฏด้วยตนเอง โมคคลานะศาสดาห้าจำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก ศาสดาห้าจำพวกไหนบ้างคือ 1. ศาสดาบางท่านในโลกนี้เป็นผู้มีศีลไม่บริสุทธิ์แต่ปฏิญญาว่าเราเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ ศีลของเราบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่เศร้าหมอง พวกสาวกรู้จักเขาอย่างนี้ว่า ศาสดาท่านนี้เป็นผู้มีศีลไม่บริสุทธิ์แต่ปฏิญญาว่าเราเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ศีลของเราบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่เศร้าหมอง แต่ถ้าพวกเราจะบอกแก่พวกคฤหัสถ์ก็จะไม่เป็นที่พอใจของท่าน พวกเราจะกล่าวถ้อยคำที่ท่านไม่พอใจได้อย่างไร อันหนึ่งมหาชนก็ยกย่องท่านด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัชบริขารด้วยคิดว่า ศาสดาท่านนี้จะทำกรรมใดเขาเองก็จะปรากฏด้วยกรรมนั้น พวกสาวกรักษาศาสดาเช่นนี้โดยศีล และศาสดาเช่นนี้ก็หวังการรักษาจากพวกสาวกโดยศีล 2. ศาสดาบางท่านในโลกนี้เป็นผู้มีอาชีพไม่บริสุทธิ์แต่ปฏิญญาว่าเราเป็นผู้มีอาชีพบริสุทธิ์ อาชีพของเราบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่เศร้าหมอง พวกสาวกรู้จักเขาอย่างนี้ว่า ศาสดาท่านนี้มีอาชีพไม่บริสุทธิ์แต่ปฏิญญาว่าเราเป็นผู้มีอาชีพบริสุทธิ์อาชีพของเราบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่เศร้าหมอง แต่ถ้าพวกเราพึงบอกแก่พวกคฤหัสถ์ก็จะไม่เป็นที่พอใจของท่าน พวกเราจะกล่าวถ้อยคำที่ท่านไม่พอใจได้อย่างไร อันหนึ่งมหาชนก็ยกย่องท่านด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัชบริขารด้วยคิดว่าศาสดาท่านนี้จะทำกรรมใด เขาเองก็จะปรากฏด้วยกรรมนั้น พวกสาวกรักษาศาสดาเช่นนี้โดยอาชีพ และศาสดาเช่นนี้ก็หวังการรักษาจากพวกสาวกโดยอาชีพ 3. ศาสดาบางท่านในโลกนี้เป็นผู้มีธรรมเทศนาไม่บริสุทธิ์ แต่ปฏิญญาว่าเราเป็นผู้มีธรรมเทศนาบริสุทธิ์ ธรรมเทศนาของเราบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่เศร้าหมอง พวกสาวกรู้จักเขาอย่างนี้ว่า ศาสดาท่านนี้เป็นผู้มีธรรมเทศนาไม่บริสุทธิ์แต่ปฏิญญาว่าเราเป็นผู้มีธรรมเทศนาบริสุทธิ์ ธรรมเทศนาของเราบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่เศร้าหมอง แต่ถ้าพวกเราพึงบอกแก่พวกคฤหัสถ์ก็จะไม่เป็นที่พอใจของท่าน พวกเราจะกล่าวถ้อยคำที่ท่านไม่พอใจได้อย่างไร อันหนึ่ง มหาชนก็ยกย่องท่านด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัชบริขาร ด้วยคิดว่าศาสดาท่านนี้จะทำกรรมใด เขาเองก็จะปรากฏด้วยกรรมนั้น พวกสาวกรักษาศาสดาเช่นนี้โดยธรรมเทศนา และศาสดาเช่นนี้ก็หวังการรักษาจากพวกสาวกโดยธรรมเทศนา 4. ศาสดาบางท่านในโลกนี้เป็นผู้มีไวยากรณะไม่บริสุทธิ์ แต่ปฏิญญาว่าเราเป็นผู้มีไวยากรณะบริสุทธิ์ ไวยากรณะของเราบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่เศร้าหมอง พวกสาวกรู้จักเขาอย่างนี้ว่า ศาสดาท่านนี้เป็นผู้มีไวยากรณะไม่บริสุทธิ์แต่ปฏิญญาว่าเราเป็นผู้มีไวยากรณะบริสุทธิ์ ไวยากรณะของเราบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่เศร้าหมอง แต่ถ้าพวกเราพึงบอกแก่พวกคฤหัสถ์ก็จะไม่เป็นที่พอใจของท่าน พวกเราจะกล่าวถ้อยคำที่ท่านไม่พอใจได้อย่างไร อันหนึ่งมหาชนก็ยกย่องท่านด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัชบริขารด้วยคิดว่า ศาสดาท่านนี้จะทำกรรมใด เขาเองก็จะปรากฏด้วยกรรมนั้น พวกสาวกรักษาศาสดาเช่นนี้โดยไวยากรณะ และศาสดาเช่นนี้ก็หวังการรักษาจากพวกสาวกโดยไวยากรณะ 5. ศาสดาบางท่านในโลกนี้เป็นผู้มีญาณทัศนะไม่บริสุทธิ์ แต่ปฏิญญาว่าเราเป็นผู้มีญาณทัศนะบริสุทธิ์ ญาณทัศนะของเราบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่เศร้าหมอง พวกสาวกย่อมรู้จักเขาอย่างนี้ว่า ศาสดาท่านนี้เป็นผู้มีญาณทัศนะไม่บริสุทธิ์แต่ปฏิญญาว่าเราเป็นผู้มีญาณทัศนะบริสุทธิ์ ญาณทัศนะของเราบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่เศร้าหมอง แต่พวกเราพึงบอกแก่พวกคฤหัสถ์ก็จะไม่เป็นที่พอใจของท่าน พวกเราจะกล่าวถ้อยคำที่ท่านไม่พอใจได้อย่างไร อันหนึ่งมหาชนก็ยกย่องท่านด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัชบริขารด้วยคิดว่าศาสดาท่านนี้จะทำกรรมใด เขาเองก็จะปรากฏด้วยกรรมนั้น พวกสาวกรักษาศาสดาเช่นนี้โดยญาณทัศนะ และศาสดาเช่นนี้ก็หวังการรักษาจากพวกสาวกโดยญาณทัศนะ โมคคลานะ ศาสดาห้าจำพวกนี้แลมีปรากฏอยู่ในโลก โมคคลานะ เรามีศีลบริสุทธิ์จึงปฏิญญาว่าเราเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ ศีลของเราบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่เศร้าหมอง พวกสาวกไม่รักษาเราโดยศีล และเราก็ไม่หวังการรักษาจากพวกสาวกโดยศีล เรามีอาชีพบริสุทธิ์จึงปฏิญญาว่า เราเป็นผู้มีอาชีพบริสุทธิ์ อาชีพของเราบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่เศร้าหมอง พวกสาวกไม่รักษาเราโดยอาชีพและเราก็ไม่หวังการรักษาจากพวกสาวกโดยอาชีพ เรามีธรรมเทศนาบริสุทธิ์จึงปฏิญญาว่าเราเป็นผู้มีธรรมเทศนาบริสุทธิ์ ธรรมเทศนาของเราบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่เศร้าหมอง พวกสาวกไม่รักษาเราโดยธรรมเทศนา และเราก็ไม่หวังการรักษาจากพวกสาวกโดยธรรมเทศนา เรามีเวยากรณะบริสุทธิ์จึงปฏิญญาว่า เราเป็นผู้มีเวยากรณะบริสุทธิ์ เวยากรณะของเราบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่เศร้าหมอง พวกสาวกไม่รักษาเราโดยเวยากรณะ และเราก็ไม่หวังการรักษาจากพวกสาวกโดยเวยากรณะ เรามีญาณทัศนะบริสุทธิ์จึงปฏิญญาว่า เราเป็นผู้มีญาณทัศนะบริสุทธิ์ ญาณทัศนะของเราบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่เศร้าหมอง พวกสาวกไม่รักษาเราโดยญาณทัศนะ และเราก็ไม่หวังการรักษาจากพวกสาวกโดยญาณทัศนะกกุทะเถระสูตรที่10จบกกุทวรรคที่5จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. ปฐมสัมปทาสูตร 2. ทุติยสัมปทาสูตร 3. พยากรณสูตร 4. ภาสุวิหารสูตร 5. อกุปสูตร 6. สุตตธรสูตร 7. กถาสูตร 8. อรัญญกสูตร 9. สีหสูตร 10. กกุทะเถระสูตร ทุติยปัณณาสจบ